ภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหลังจากที่กลับจากการลงพื้นที่ที่ภาคอีสานวันนี้ไปวปอนะฮะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ขอกำลังใจนักศึกษาวปอครับว่าร่วมเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศ
ค่ะ ค่ะ
และก็ยันนะครับว่าจำเป็นจะต้องใช้กฎหมายพิเศษ ย้ำอีกด้วยว่าความเห็นต่างนั้นเป็นอุปสรรคต่อการเดินหน้าปฏิรูปครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดการศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 57 ที่มีทั้งผู้บริหารระดับสูงข้าราชการทหารพลเรือน พนักงานองค์การของรัฐและรัฐวิสาหกิจรวมทั้งภาคเอกชน และผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง รวมทั้งสิ้น 288 คน และนักศึกษามาเลเซีย อินโดนีเซีย อินเดีย และเวียดนาม โดยนายกรัฐมนตรีนะครับได้บรรยายในหัวข้อบทบาทของภาครัฐเอกชนและการเมืองในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติระบุครับว่าในฐานะหัวหน้ารัฐบาลและหัวหน้าคสช.ที่ผ่านมามีปัญหาการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ดังนั้นต้องร่วมกันคิดว่าทำอย่างไรจึงจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้ การสร้างความมั่นคงทั้งทางเศรษฐกิจ พลังงานการค้า ต้องสร้างศักยภาพให้หน่วยงานเข้มแข็ง สื่อก็ต้องสร้างสังคมให้มีความปรองดอง พร้อมขอให้นักศึกษาวปอทุกคนช่วยกันสังเคราะห์ปัญหาและความขัดแย้ง ว่าเกิดจากความไม่เท่าเทียม ความยากจน รัฐบาลต้องแก้ไขไม่ใช่ความผิดของใคร เพื่อไม่ให้เกิดผู้นำประชาชนที่มาสร้างความแตกแยก ส่วนการใช้กฎหมายพิเศษ วันนี้ยังมีความจำเป็นปัญหาขณะนี้ก็คือความเห็นต่าง